สวัสดีครับ อ่า เจอเจอกันตอนเช้าๆนะครับ หกโมงเช้าของเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกโมงตรงเลยนะครับ <laughs> วันนี้มาเช้า ซอยแถวบ้านครับ จะมาตามนกเสียงโตตรงนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นนกก่อนครับ ใจเย็นเพชรสีนิล วันนี้พาเจ้าเพชรสีนิลออกมาก่อนนะครับ ก่อนย้ายค่ายไปอยู่สระบุรีนะครับ อ่า ขอส่งท้ายก่อนย้ายค่ายหน่อยลูก เทสให้อาจารย์ได้ดูว่า เป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ จะขึ้นตรงนี้แหละครับ เสานี้แหละครับ เจอเสียงนี่ครับ เจอเจ้าเสียงใหญ่แล้วครับ ขันอยู่ต้นนี้เลยนะครับ ขันเนิบๆครับตัวนี้ ผมขึ้นเจ้านิลไว้ตรงนู้นนะครับ โอ้เห็นหรือเปล่าเนาะเสานู่นนะครับ เสาที่มีสายไฟพาดขวางนะครับ เนี่ยครับ เลยเสาโคมไฟไปนี่แหละครับ รอลุ้นกันครับ จะมีนกมาร่วมหรือเปล่านะครับ โอ้โหปะทูมันมาขันตึงหัวผมเลยครับเนี่ย นี่แหละครับเนี่ย ขึ้นนกไปทางนู้น <laughs> มาขันอยู่บนหัวคนเนี่ยครับนี่ นี่ตัวหนึ่งครับ ไม่ยอมไปร่วมนะครับ เป็นแนวใด เอาละครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรก ไม่รู้เสียงไหนล่ะตัวเนี้ย เสียงโตอยู่ครับ <laughs> ไม่รู้กี่กุก เก็บนกกันครับ เอาละครับ เจ้าเพชรสีนิลนะครับ เก็บสายเหนียวไปหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกสักไม้หนึ่งครับ มีนกเสียงใหญ่ขันอยู่ตรงนี้ครับ ยังไม่ออกมา เอาออกมาแล้วหน่อย โอ้ยนกติดแล้ว เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ ไล่ออกก่อนครับ
คือบ่เห็น
ได้แล้วครับ นี่ วันนี้มากับเจ้าของพะเนียดครับนี่ นี่นะครับนี่ <laughs> มีพะเนียดอ่าแกมีพะเนียดมาให้ผมด้วยตัวหนึ่งครับ
มัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าของพะเนียดกัน เอานกไปนี่ก่อน
เว้าโลด
ว่าพะเนียดเป็นงามงาม โอ้มันจอมมันเลยเนี่ย ปลดนกให้ผมนะ นี่แหละครับ นี่นะครับอาจารย์พะเนียดของผมเองนะครับ พะเนียดเพิ่นหมานหมาน ได้ยี่สิบกว่าตัวได้พะเนียดหลังเนี่ย เอามา ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันคิ้วขาวเลยอ่ะ
แม่นบ่
แม่นครับเนี่ยเสียงไงได้หมอเนี่ย
เสียงใหญ่บ่
ตีแต่ไรวนไปวนมามีอีกเสียงไงอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น ปีกขาวผมได้น่ะ โอ้ยหมกถุงเงินถุงทองเหมือนให้หมกนั่นเด้น่ะ
ไป
นี่เด้นี่ ขาวจันพานอยู่น่ะ
ปัดทั่ว
ห่วยของดีตัวนี้
ของดีตัวนี้
มีสองข้างวะ
คิ้วกับขาว
เออจอมมันหนึ่งวะ
โอ้คือบ่ถนัด โอ้นี่ก็ขาวตัวนี้
ขาว
ขาวขาวขาวทางนี้ก็ขาวเห็นบ่น่ะ
ไหนปัดโถได้ของดีแล้วครับนี่มันเกินมายังนี่ถุงเงินถุงทองวะ
ปาดทั่ว อันนี้ก็ขาว
แม่บัดนี่
มันลูกผสมหมดละ
จักลูกสมรุดมาหรือเปล่าลูกนะ
โอ้แต่งาม
งามงามงามแข่งบักจังไงเลยว่ามันแข่งลูกผสมรุดมาแล้วผมว่านี่
แม่นแม่นแม่น
เสียงบักจังไงเลยเสียงดี
ลูกผสม
เบิ่งแข่งมัน เอาละครับเคลื่อนยังก็
โอ้คือ
ถุงเงินถุงทองบ่
แม่น
เอาละครับได้ของดีแล้วจักลูกผสมบ่แม่นลูกผสมขาสองข้างได้เลยนะ
โอ้คืองามแท้ แม่นแม่นแม่นเอาให้เบิ่งใหม่พุ่นน่ะ
เอาครับดูครับดูของดีครับ สองข้างได้เนี่ย
โอ้งามงาม
เสียงดีครับตัวนี้กุกเดียวเสียงกลางไปใหญ่เลยล่ะ
ปลาแป้งต่างหาก
เบา
<laughs> ตัว
มันคือแต่งตัวดีนะ <laughs> แม่นวะ
ผสม ผสมผสมผสม <laughs>
เอานกมงคลได้นี่
เออมงคลมงคล
เออ
โอ้มันมันมัน
ถุงเงินถุงทองครับจอมมัน
ปลาแป้งงาม
เออเดี๋ยวไปโชว์ตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้ากรงก่อนมันมันครับ นี่ ขึ้นเจ้าเพชรตีนินไม้สองครับ ไม่รู้เจอนกอะไรครับบินมาแล้ว นี่นะครับ นกเขาใหญ่นะครับเกาะอยู่นั่นนะครับ โอ้นกเขาใหญ่จริงๆด้วย อยู่ใกล้ๆนกเขาไฟนะครับ มายังไงไม่เห็นครูใส่นกต่อเลย หรือบังเอิญบินผ่านมา ครับเจอนกใบแล้วครับ เหมือนจะขี้ระแวงครับเจ้าตัวนี้ รอลุ้นนะครับว่าเขาจะลงมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับเจ้าเสนินอยู่ตรงนี้นะครับ มีแต่ลูกนกมานั่งเฝ้าครับ เจ้านินขันจนเหนื่อยแล้วครับ อ่าคงต้องเอาลงครับ อ่าพอดีมีภารกิจนะครับ มีงาน ที่บ้านต้องทำนะครับ คงจะเอานกลงแล้วกลับบ้านครับ เจ็ดโมงห้าสิบกว่าแล้วครับ วันนี้พาเจ้าเสนินนะครับ ออกต่อก่อนย้ายค่ายนะครับ อ่าส่งท้ายสักหน่อยครับ วันนี้เขาจัดเฉลยนะครับ ของดีให้เลยครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่ครับ อันนี้พอดีมีนัดรับพระเนียดกับนะครับ อาจารย์เอ็มนะครับ พอดี ว่าจะลองใช้นะครับ พระเนียดกระหังดูครับ นี่นะครับ พระเนียดเนี่ยครับ อันเดียวกันนะครับ ช่างเดียวกันเลยฝีมือ อันนี้ไม้ประดู่นะครับ ทั้งสองใบนะครับ ตัวนี้ก็ไม้ประดู่นะครับ จะลองนะครับ ใช้ดูกระหังดูนะครับ เพราะว่าถึงใช้สองทางก็เล่นชานหักเหมือนเดิม ก็จะลองมาเล่นกระหังซะเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังไง ก็ขอฝากติดตามนะครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่นะครับ มีนกเฉลยสวยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดแบ่งเช่นเคยครับ วันนี้มีทีมงานไปต่อเยอะนะครับ เฉลยตัวนี้เดี๋ยวผมจะเข้ากรงให้ดูนะครับ เจ้าถุงเงินถุงทองนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเอานกต่อตัวไหนออกต่อบ้างนะครับ ส่งท้ายเจ้าเพชรศรีนินนะครับ เจ้าของก็รอรับได้เลยนะครับวัน พุธนะครับผมจะส่งนกวันอังคาร นะครับ กลับถึงบ้านแล้วครับ ขึ้น สามไม้ครับวันนี้ ช่วงเช้าๆ ไปตั้งแต่หกโมงนะครับ กลับมาถึงบ้านประมาณแปดโมงหน่อยๆนะครับ นี่แหละครับ เจ้าตัวหมายเสียงใหญ่ของผมนะครับ เข้ามาก็ผมพ่นน้ำนะครับ พ่นน้ำให้เขาได้กินน้ำก่อน ให้เขากินอาหารก่อนครับนี่เข้ามาในกรงก็กินได้เลยครับ มาดูเชลยสวยๆมาดูตัวนี้ก่อนครับเมื่อวานที่ผมได้มานะครับ ที่จริงเมื่อวานได้สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งผมเอา ชำไว้อีกที่หนึ่งครับตัวนี้เอามาไว้ที่บ้านครับตัวนี้ ผมเห็นตัวใหญ่ดีครับ ตัวใหญ่มาก นกโซนเดียวกันนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับดูเสี้ยนสอ นะครับเจ้าถุงเงินถุงทองครับ มีขนขาวใต้ปีกทั้งสองข้างนะครับ เสี้ยนสอ นะครับ มีบัวแต้มด้วยนะครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับเจ้าตัวนี้ ก็ ผมก็คาดว่าน่าจะเป็น ลูกผสมที่เขาปล่อยออกมาแล้วก็มาผสมพันธุ์กันที่ป่านะครับ นี่ครับมี มีขาวนะครับที่ขอบตานะครับทั้งสองข้างแล้วก็ ใต้ปีกสองข้างก็ มีขนสีขาวทั้งสองข้างนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ตอนที่ผมได้ตัว เจ้าถุงเงินถุงทองนะครับเจ้าตัวนี้ อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ไซส์เดียวกันเลยตัวเบลเลอร์เลยครับ นกโซนเดียวกันนะครับ เมื่อวานที่ได้มานะครับตัวนี้เชลยเจ้าปืนกลนะครับ ส่วนตัวนี้เชลยเจ้าเพชรสีนิล นี่แหละครับประมาณนี้ครับตามสไตล์นะครับได้เชลยมา สวยๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เจ้าถุงเงินถุงทอง เจ้าตัวนี้ก็กินอาหารเก่งนะครับเข้ากรงมาก็กินอย่างเดียวเลย ตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็น นะครับเจ้าเสียงกลางนะครับ เสียงคูห้องหองเลยตัวนี้ที่ได้เมื่อวานนะครับ ตัวใหญ่มากครับนก กำไม่มิดแล้วครับทั้งสองตัวเลยไซส์เดียวกันเลย อ่าก็ประมาณนี้ครับตามสไตล์ช่องบอยนกเขาใหญ่ก็มาถ่ายให้ดูให้ชม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมมีนกเชลยสวยๆมาแบ่งนะครับ นี่แหละครับ สวยทุกตัว นกเชลยพวกนี้นะครับผมไปตามตัวหมายทั้งนั้นนะครับไม่ได้ไปต่อมั่วๆนะครับ ได้ยินเสียงค่อยต่อนะครับ